อย่าแบกโลกไว้คนเดียว แสงตะวันยามเช้า สายลมเย็นพัดผ่านใบไม้เสียงนกร้องเพลงอย่างไพเราะแสงแดดอ่อนๆ สาดส่องผ่านหน้าต่างมาทักทายเช้าวันใหม่ ชายหนุ่มนอนหลับอยู่บนเตียงดวงตาของเขาค่อยๆลืมขึ้นเขามองดูแสงแดดที่ส่องผ่านเข้ามารู้สึกถึงความอบอุ่นและความสดใส เขาชื่อ ต้น ชายหนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปีที่เต็มไปด้วยความฝันและความหวังเขาเคยผ่าน ช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิตเคยแบกโลกไว้บนบ่าเคยทุกข์ใจกับปัญหาต่างๆมากมายแต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้ค้นพบความจริงว่าความทุกข์ไม่ได้ทำให้เขามีความสุข ต้นลุกขึ้นจากเตียงเดินไปที่หน้าต่างมองดูวิวทิวทัศน์ด้านนอกเขารู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่เขามีเขามีครอบครัวที่รักเพื่อนที่แสนดีและงานที่ท้าทายเขามีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ต้นตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเขาจะไม่แบกโลกไว้บนบ่าอีกต่อไปเขาจะมองโลกในแง่ดีคิดบวกและทำสิ่งที่ตัวเองรัก ต้นเริ่มต้นวันใหม่ด้วยรอยยิ้มเขาทำอาหารเช้าทานกับครอบครัวพูดคุยเล่นกับพวกเขาอย่างมีความสุขหลังจากทานอาหารเช้าเสร็จเขาก็ไปทำงานด้วยความตั้งใจ ระหว่างทางไปทำงานต้นเห็นเด็กน้อยกำลังร้องไห้เขาเดินเข้าไปถามเด็กน้อยว่าเกิดอะไรขึ้นเด็กน้อยบอกว่าเขาทำของเล่นหายต้นจึงช่วยเด็กน้อยหาของเล่นจนเจอเด็กน้อยยิ้มอย่างมีความสุขต้นรู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือเด็กน้อยเมื่อไปถึงที่ทำงานต้นทักทายเพื่อนร่วมงานด้วยรอยยิ้มเขามีความสุขกับงานที่ทำเขาทุ่มเทแรงกายแรงใจทำงานอย่างเต็มความสามารถ หลังเลิกงานต้นไปเล่นกีฬากับเพื่อนๆเขาสนุกสนานกับการเล่นกีฬารู้สึกผ่อนคลายและมีความสุข ตอนเย็นต้นกลับบ้านทานอาหารเย็นกับครอบครัวพูดคุยเรื่องราวต่างๆในวันนั้นเขารู้สึกอบอุ่นใจที่มีครอบครัวที่รักก่อนนอนต้นอ่านหนังสือเขารู้สึกสบายใจและผ่อนคลายเขานอนหลับฝันดีต้นใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเขาไม่แบกโลกไว้บนบ่าเขาคิดบวกมองโลกในแง่ดีและทำสิ่งที่ตัวเองรักเขารู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่เขามีและเขาก็มีความสุขกับชีวิตที่เรียบง่ายวิสัยทัศน์และแนวคิดด้านบวกมองโลกในแง่ดีคิดบวกทำสิ่งที่ตัวเองรักรู้สึกขอบคุณสำหรับสิ่งที่มีช่วยเหลือผู้อื่นใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายผลลัพธ์มีความสุขรู้สึกอบอุ่นใจมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบข้อคิดความทุกข์ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขจงสุขในแบบที่เราเป็นวิสัยทัศน์และแนวคิดด้านบวกช่วยให้เรามีความสุข Thai digital ard stock